สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กันเหมือนเดิมกุ๊กกุ๊ก The กุ๊กกุ๊ก Channel นะครับ มากันรอบนี้ก็ลดมาเหลือ 5,000 นะ รอบที่แล้ว 10,000 นะครับ ไม่รอดนะ ก็ มาเหมือนจะดีนะครับ สุดท้ายก็โดนนะ เดี๋ยว เนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยทุนมาที่ 10,000 ก็กด 750 นะ 5,000 เนี่ยก็กดได้นะครับ แต่กดยาวไม่ได้นะ ถ้ามันมาก็กดต่อนะ มันไม่มาเนี่ยก็ต้องลงนะครับ แค่อยากจะลองสัก 2-3 ทีแรกนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปเลยฮะ โอ้ลายงี้พอก่อน พอเลยนะครับ ลายอย่างนี้ <coughs> ลุ้นแล้วลุ้นเข้าฟรี อุ้ยแต่กด300ดอกเดียวนี่จ่ายตั้งได้ตั้งเท่านี้ก็ถือว่า โอเคละนะ ไป ไป โอ้ยน่าจะได้เต็มเนาะโล่เนี่ย ไป เฮ้ย เอา เปิดมาเหมือนจะดีนะครับ ถ้าดีทีเหลวซะงั้นน่ะ <coughs> แล้วลายเนี่ยแม่งคือมันเหมือนจะจ่ายนะครับนะ แต่ก็ว่าว เหลืออยู่พันนิดๆเนี่ยลายเหมือนจะจ่ายนะ เปิดหัวด้วยวายอ่ะ โอ้โห ได้คืนเลยนะครับ ถ้าโลมาขนาดนี้ เต็มระบบเลยท่านผู้ชม มา โหโลเต็มกราฟเลยนะ เมื่อกี้ มา 1,100 <coughs> กลับขึ้นมา 4,300 ครับ อันนี้ลายสวยๆนี่เริ่มมาเยอะขึ้นนะ แจกันโล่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  อ้าวได้โล่ครับแจกันด้วยไหม โอ้โหลายอย่างงามเลยท่านผู้ชมแล้วได้ฟรีไหมไม่ได้ แต่ถ้าได้ดาบตรงมงกุฎด้วยสักตัวนึงเนาะ อุ้ยใช้ได้อยู่นะตอนแรกก็ทำท่าเหมือนจะดูดนะครับไปมาก็ มาค่อนข้างดีเลย ลายกัน นี่มันก็ลายสวยนะครับ เอาละอย่างนี้ก็750ก็คงจะต้องพักก่อน เราก็โซโล่300กันไปยาวๆเลย เนี่ยง่ายๆอย่าพลาดนะ เนี่ยมาอีก100มันก็ยังต้องเอาอ่ะมันก็ต้องเอาไว้ก่อนนะ <coughs> 4รอบครับโล่เต็มไหมดาบเดิบโบนัสนี่ก็ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะ เอาได้โล่เต็มปิดฉากดาบไม่มาดาบมาครับ ลุ้นเข้าลุ้นเข้า ยังไม่ได้นะแต่จ่ายเนี่ยอันนี้ก็สวยนะ 2,700 ไปต่อเลยทำดีทำดีมากสิงโต3ตัว ตอนนี้ก็ยังบวกนะครับ องุ่น เฮ้ยลายจ่อไหลตลอดเลยอ่ะ <coughs> หวานเจี๊ยบนะถ้าอย่างนี้นะหวานเจี๊ยบเลยนะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่อีก5ที big win mega win มาสักหน่อย <coughs> หรือโบนัสมาสักที <coughs> เฮ้ย คอเคอร์นี่ก็เริ่มไม่ดีละ2ทีสุดท้ายเต็ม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  ยังไง ยังไง ยังไงฟรีไม่น่าได้ว่ะอุ้ยได้ฟรีแล้วสิงโตลงตรงนี้ สิงโตลงตรงนี้ โอ้ได้5รอบนะครับตอนนี้อยู่ที่ 6,500 แล้วก็ได้ free spin มา เฮ้ย ของฟรีทำไม โอ้โห5รอบมึงว่าวยาวเลย ขอลองเทอร์โบดูสัก20รอบไปเลย ลายมาดีผมว่าถ้าลายมันมาดีอย่างนี้ กดกันแบบเทอร์โบน่าจะได้นะครับแต่ถ้าลายมันก้ำกึ่งเนี่ย ไม่ควรเปิดนะ แต่นี้ผมว่าน่าจะเปิดได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะลองดูท่านผู้ชม <coughs> ลองดู เข้าอีกแล้วครับ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็เข้าไม่ให้เลยนะศูนย์เลยนะ รอบนี้เดี๋ยวดูกัน ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เข้าฟรีแม่งไม่ค่อยให้เลย <coughs> แล้วก็กว่าจะเข้านะครับกดมาตั้งนานเนี่ยเพิ่งได้เข้าได้แป๊บๆเนี่ยเข้าก็ไม่ค่อยให้อะไรเท่าไหร่นะ มาอีก9รอบครับ อุ้ยโลไม่มาวะ พอได้อยู่ท่านผู้ชมผมว่าผมจะเอาอีกสักรอบนึงนะครับ20 ที <coughs> ถ้า ไม่ดีไม่อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่เราจะใส่ เราจะเพิ่มแล้วนะ750นะ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูตอนจบนะครับ ว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ <coughs> ขอให้มันจบมากกว่า 6,000 น่ะ ดาบไม่ลงเนาะ ขอมากกว่า 6,000 ได้ไหมโหตอนนี้ล่วงยาวละ มาโลทีนึง 5,400 ตอนนี้เหลืออีก5หมุน โลมา ไหลนิดไหลหน่อยไหลไปเหอะ3ทีปึ๊บ ปึ๊บ ต้องเล่น750ไปฮะ อือหูโลแถว3ไม่สักหนึ่ง โอ้โหได้1วิธีก็โอเค แต่มันก็ลายเกือบจะได้เต็ม2วิธีนะ <coughs> ซัดต่อครับ จะหมื่นแล้ว โล่เต็มมาอีกชุดหนึ่ง เอาขึ้นมา 9,500 ไปองุ่นเต็มโล่เต็มอีกสักทีหนึ่ง โล่เต็ม โอ้โหไม่เต็มนะครับ โล่เต็มนี่ได้เลิกนะ โอ้โหมงกุฎลงก็จบเหมือนกันนะตรงนี้โอ้โหแล้วไปลงอะไรอย่างนั้นวันหน้า องุ่น ได้หนึ่งทีครับกำไรได้แล้ว เลิก เจอกันรอบหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ให้หน่อยนะครับผู้ติดตามขึ้นน้อยมากแต่มีคนดูนะฝากกดติดตามไว้ให้หน่อยนะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนไปละสวัสดีครับ